รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
หลังจากอุทกภัยผ่านไปแล้วครม.เคาะมาตรการช่วยค่าซ่อมบ้านซ่อมรถให้กับผู้ประสบภัยค่ะเรื่องนี้ครม.ได้อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงซึ่งเป็นความช่วยเหลือทางภาษีเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัยนะคะก็จะมีค่าซ่อมบ้านให้กับบุคคลธรรมดาหากลดหย่อนภาษีเงินได้สำหรับค่าซ่อมแซมหรือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่ซ่อมแซมอาคารหรือว่าทรัพย์สินที่ติดกับตัวอาคารนะคะหรือการซ่อมแซมห้องชุดในอาคารชุดที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะและอยู่ในพื้นที่ที่ประกาศเป็นพื้นที่ประสบสาธารณภัยนะคะโดยจะให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยฉุกเฉินตามที่จ่ายจริงกรณีมากกว่าหนึ่งแห่งรวมทุกแห่งไม่เกินแสนบาทค่ะส่วนค่าซ่อมแซมรถให้บุคคลธรรมดาหากลดหย่อนภาษีเงินได้สำหรับค่าซ่อมแซมหรือวัสดุหรืออุปกรณ์การซ่อมแซมรถที่เสียหายจากอุทกภัยในช่วงวันที่ สิบหก สิงหาถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และอยู่ในที่ประกาศเป็นพื้นที่ประสบสาธารณภัยและจ่ายตามจริงกรณีมากกว่าหนึ่งคันรวมทุกคันไม่เกิน สามหมื่น บาทค่ะดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยกอฟ ดอท จีโอ ดอท ที เอช ค่ะ